ก็ส่ง ส่งไรตูลู กับหนุ่มเสกด้วยนะ
อืม
อืม
ล้างเอาก็น่าเก็บของไว้นั่นแหละ เอะไรเสียบแบตอยู่สิไลฟ์สดว่าท่านใดมีเวลา
ไม่ต้องไล่ดอก
บ่ายโมงครึ่งแล้วแม่
<laughs> ผมหาคน คนไล่ไม่มี
เนี่ย
อยากไล่อยู่อยากถ่ายทำอยู่ ถ้าเด็กๆเขาช่วยได้มันก็โอเค อยู่บ้านสองตายายมันก็ลำบาก
อืม เด็กเขาก็ไปเรียนเนาะ
ขับไปเรียน
เหมือนหลานหนูอะเขาไม่ได้สนใจเลยเขาแบบพอไปเรียนแล้วเขาก็ไปเลย
อืม ตักเอาในห้องน้ำก็ได้นะ
แถมกระต่ายก็ลูกลูกมาให้เลี้ยงอีกตั้งหก
อ่ะมันตายมีน้องเลย
แมว เปล่าลูกแมว
ลูกแมวคิดว่า
แมวตั้งหก
เห็นหมาตั้งเยอะนะที่บ้านน่ะ
มาลูกหมา
แล้ว
ยัง
อีก
ก็หมาอีกหมาอีกเกาโต้อีก
มี โอ้
ลูกหลาย
แต่ก่อนก็มีไก่ด้วยอยู่ไปมั่วกัน เวลาแต่ละวัน
ดูช้างก็เหนื่อยแล้วเหมือนแม่คนนั้นเขาพูดเนาะ มาหาเพราะว่าเขากินเยอะ
มันมวนมาได้
อันนั้นแม่จะเอาปอกมาเลย
ทีนี้นิสัยเริ่มดีขึ้นอยู่นะเรียบร้อยอยู่ถ้าเขาอยู่บ้านก็เรียบร้อยอยู่
อุ้ย เดี๋ยวกับว่ามานี่เขา
เวลาแม่แม่มาจะดื้อหรือเผ็ด อยาก
ไม่ดื้อหรอมั้ง
จะปล่อยให้ขี่ทุกคนจะได้ไหม
มาบ่มีหมองนั่ง
แม่ ก็จะเต้นไม่ได้เต้น ที่อยากปล่อยท่านี้ปล่อยท่าเต้น ก็ถือว่าซุ่มมาอย่างดีเลย
คะ
ป๋าก็ถือว่าซุ่มมาอยู่นะ
ซุ่มไหน
ป๋าก็ฝึกเต้นฝึกอะไรนี่แหละ
อ๋อ
ไม่ไม่ได้
ฝึกเต้นฝึกอะไร มาโชว์ตรงนี้นี่แหละ
ป๋าโอ้ย รู้แล้ว
นู่นไปไป
รู้แล้วรู้แล้วโอ้ความหมายที่เล่นไม่อยากให้เล่น แต่ไม่อยาก ที่ว่าได้ นั่นมันอยู่นอกวงการเลย
อันนั้นก็ยังบ่ได้อยู่แสงจันทร์น้ำโมก็ยังบ่ได้อยู่
ดูได้ยัง
บ่ได้ฉากเต้น
จากนี้นะ
อืม
เปล่าแสงจันทร์ก็ไม่เอาแล้วตัว คะแนนเป็นนอก
มันก็สร้างฮอลลีวูดออกมาเนาะ
ใช่ แต่ก่อนเขาคัดแต่ก่อนเขาคัดแต่ช้างเด่นนั่นแหละ
คือคือ
แต่แต่ที่แรกนะวันแรก
คือการน้ำโมมันก็ยังได้เรียนแต่เขายังบ่เอาเนาะ เพราะว่าเขาก็เลยต้องมีคลิปเขาก็เลยให้ ต้องเอาหลอกเพชรเอาแค่นี้แหละ
ที่เขาไปอันนี้ก็ที่คือเขาสารคือเขาตัดเพชรออกจากฉากนี้ ฉากนี้เพชร
อืม
ฉากนี้มาฮุบออกไป ก็เลยได้ไปเล่นฉาก คอนเสิร์ต วันนั้นเขาบอกอยู่อู่เขา
แล้ว แล้วแล้วแล้วคนที่ที่ดูแลการแสดงอ่ะคนเดิมไหมเจ้าเดิมไหม
เดิม เจ้าเดิม
จะเดินยังไงเลย
อืม
ไม่รู้
เพราะตอนซ้อมหนูหนูไปดูไลฟ์หนูก็ไม่แน่ใจว่าใช่เจ้าเดิมไหม
จะเดิน แต่สลุงเขาก็เอามา
อืมแค่นี้ก็ดีแล้วเลยครับ เดี๋ยวจะไปเกินขาดเขาอีกเมื่อไหร่ <laughs> มันจะไปเกินขาดเลยมันจะไปแซงนักกีฬาเขาได้เนาะนักกีฬาแบบนี้เนาะ จะบอกกันยังไงไป มันจะกระเดิบกว่าเขาไม่ได้หรอกเขาก็ มันก็ปึ๊ก
<laughs>
เขาก็เองออกมา
เข้าใจอยู่ เข้าใจแล้วแหละ
ฮะเอามาทำดีนะ
หรือมันต้องเข้าใจอย่างนี้ นักศึกษานอกโรงเรียนคือสิเก่งกว่านักเรียนอันนั้นเนาะเชื่ออยู่
แล้วพรุ่งนี้ซ้อมอีกไหมคะ
ซ้อม
อืม
ซ้อมหนึ่งสิบสี่ สิบสี่ซ้อมใหญ่จะมีอย่างเกาะ มีอะไรไหม
แต่เพชรเต้นนะผม
มีเสียง
มีแสงสีเสียง
บอกเลยผมไม่ได้คุยดอก มันเก่งกว่าพี่ยายอีก แต่มันเต้นนะ
มันแม่อุตส่าห์แต่งชุดมา
เต้น
ก็สิมาเด่นแบบเด็ด
เขาจะมาเต้นกับเพชรแต่วง
บ่ได้ซ้ำ แม่แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวเราอยู่ในสนามเอา อยู่ข้างๆสนามเดี๋ยวเขาก็เรียกเราแหละเขาว่า พาแม่แม่แดนอยู่ข้างสนามเอา
คนเขาอยากมาเห็นเพชรเต้น
อืม
ในสนาม